สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ติ่งแมคโครมาแล้วนะครับ อ่า วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง คุณสมบัตินะครับ นี่ครับจดไว้เดี๋ยวลืมหัวข้อ <laughs> คุณสมบัติที่คนขับรถต้องมีนะครับ ให้มาสองข้อครับ เหมือนเดิม <laughs> ข้อหนึ่งนะครับ คุณต้องมีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ในอาชีพของคุณ แล้วก็ซื่อสัตย์อย่างเช่น เอ่อ เอ่อ มีคนมาจ้างไปทำงานนะครับ โดยที่เถ้าแก่ไม่รู้ คุณก็ต้องเก็บตังค์ไปให้ ให้เถ้าแก่นะครับ นั่นแหละครับ คือความซื่อสัตย์ของเรานะครับ เอ่อ เจ้าของสามารถฝากตังค์ ฝากเงินไปกับเราเพื่อไปให้เถ้าแก่ได้ เก็บเงินให้เถ้าแก่ได้นะครับ เป็นที่ไว้วางใจของเถ้าแก่นะครับ เรียกว่าความซื่อสัตย์ครับ เอ่อ ผมก็มีคติประจำตัวนะครับ ที่ใช้อยู่ก็คือ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นานนะครับ ก็ย่าผมได้บอกไว้นะครับ แล้วก็คนเฒ่าคนแก่เขาก็ได้พูดกันไว้ มันก็ซึ่งมันก็จริงนะครับ เพราะว่าถ้าเราซื่อสัตย์เนี่ย อย่างผมเนี่ยขับรถมาประมาณ สามสิบ ปีนะครับ อาชีพขับแมคโครเนี่ย ยี่สิบ กว่าปีถึง สามสิบ ปี ผมจะเปลี่ยนเถ้าแก่แค่ สองเถ้าแก่เองครับ เพราะว่าเราก็มีความซื่อสัตย์ มีความจริงใจในการทำงาน ทำให้เขาพิสูจน์เราได้นะครับ ว่าเราเป็นแบบไหนนะครับ เขาไว้ใจเรานะครับ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน แต่อันนี้ไม่รวมกับทิปนะครับ ทิป อะทิป ทิป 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 จะรีบ ทิป ทิปอะ <laughs> ทิปที่ว่า เอ่อ อย่างหน้างาน เจ้าของงานเขาถูกใจเรานะครับ เราทำผลงานให้เขาดีนะครับ เขาให้เราเป็นสินน้ำใจนะครับ อันนั้นรีบรับเลยนะครับ เถ้าแก่ไม่ว่านะครับ มันไม่เกี่ยวกันนะครับ อันนั้นรีบรับเลยก็คือนอกเหนือจากค่าจ้างแมคโครที่เขาต้องจ่ายให้เถ้าแก่เรา ส่วนที่เขาให้เป็นทิปเราอาจจะไม่มาก อาจจะหลักร้อย หลักสองร้อย หลักพันนะครับ ก็รีบรับเลยนะครับ อันนั้นเขาให้เราด้วยความ มันต้องมีนะครับ ด้วยความ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ เถ้าแก่ผมจะเรียกว่าความพิศวาส เออเออ เขาเรียกแบบนั้นนะครับเขาด้วยความแบบเขาชอบใจในเราทำงานเขาเห็นเราทำงานเขาชอบเขาก็ให้มีนะครับมีเยอะนะครับเรื่องทิป อันนี้รับได้เลยนะครับตัวผมนี่กับ เคยรับมาก็หลักพันนะครับต่องานนะครับ เคยรับแต่ไม่ไม่บ่อยแต่ก็ ปีหนึ่งอาจจะมีสักครั้งสองครั้งนะครับแต่ก็ได้อยู่นะครับเคยรับถึงหลักพันนะครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือ ซื่อสัตย์ไปแล้วข้อหนึ่งข้อสองใส่ใจครับ เราต้องใส่ใจ ใส่ใจรถ ใส่ใจรถที่เราขับนะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกก็คือว่าเอ่อคอยฟังเสียงความ เรื่องความผิดปกติของรถนะครับดูแลรถขับรถใหญ่นะครับลุงผมเคยบอกไว้นะครับลุง คนอีสานนะครับแกอยู่อุบลนะครับเคยสอนตั้งแต่ผมตอนเด็กๆเขา เขาบอกว่าเราขับรถไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่เราขับรถคันแค่ไหนตัวเราต้องใหญ่เท่ากับรถที่เราขับนะครับ ตัวเราต้องใหญ่เท่านั้นนะครับ คือว่าเราต้องสามารถมองได้รอบทิศทางหมดเลยนะครับเราต้องรู้ทิศทางหมดเลยว่าท้ายรถเราจะไปชนอะไรหน้ารถเราจะไปชนอะไรข้างบนรถเราจะไปชนอะไรนะครับคือว่าตัวเราต้องใหญ่หมายความว่าตัวเราต้องคุมรถทั้งหมดนะครับว่ามันจะไม่โดนอะไรให้เหมือนกับตัวเราไปโดนเองนะครับก็คือให้มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราตัวเราจะถึงแล้วอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันก็ยากอยู่นะครับแต่ก็ ก็ต้องพยายามนะครับ ขับรถตัวต้องใหญ่เท่ารถนะครับ ใส่ใจงานที่ทำก็คือว่าคุณต้องมีความใส่ใจมีความรับผิดชอบกับงานไม่ทิ้งงาน จะหยุดจะอะไรนี่เราต้องบอก อันดับแรกก็คือ บอกเถ้าแก่นะครับ แล้วก็เคลียร์หน้างานของเรานะครับหน้างานของเรา ถ้าเราหยุดนะครับถ้ามันจำเป็นจริงๆนะครับก็ต้องบอก ให้เขารู้นะครับให้หน้างานรู้นะครับ สองอย่างนะครับความซื่อสัตย์ความใส่ใจนะครับ เดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะครับ อ่ะเมื่อเราดูแลรถรักษารถดีเนี่ย ทำให้มันกับ พี่ชายพี่พี่ผมก็เคยพูดว่าอ่า รักรถ ให้เหมือนเป็นรถของเรานะครับรถ คือเถ้าแก่เขาจะพูดแทนตัวเขาว่ารถพี่ก็เหมือนรถเอง มันก็ก็ก็ ใช่ครับ ก็คือว่าดูแลให้เหมือนดูแลรถเราเอง ถ้ารถทำงานดีไม่เสียนะครับ เราก็ได้เงินจากการขับรถถูกไหมเออ <laughs> เราก็จะได้เงินจากการขับรถมีงานทำทุกวันเราก็ได้เงินทุกวันแต่ถ้ารถเสียรถไม่ได้ทำงานเนี่ยเราจะต้องไปช่วยซ่อมอีกไหนเราจะต้องมางานก็ไม่ได้ทำอีกนะครับ ครับก็ฝากกันไว้นะครับสองข้อนะครับคุณสมบัติ ที่คนขับรถต้องมี ครับติ่งแมคโครลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ